สวัสดีครับ เมื่อคืนนะครับสหรัฐประกาศตัวเลข jobless claim นะครับหรือขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับ ผลปรากฏว่าออกมามากกว่าเดิมนะครับ ตัวเลขประกาศที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่ง ปัจจัยดังกล่าวนะครับ บวกกับเฟดนะครับ การขึ้นดอกเบี้ยส่งผลให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับอ่อนค่าไปถึง ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ยูโร rebound ขึ้นมาขึ้นมายืน หนึ่งจุดหนึ่งสอง ได้นะครับ ปรับตัวบวกขึ้นมาเกือบ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับทองคำนะครับ ปรับตัวทะลุแนวต้านสำคัญนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล่าสุดมายืนแกว่งตัวอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก หากท่านถือซื้อซื้อมาก่อนหน้านี้ ถ้าออกได้ตัดกำไรได้ตัดก่อนครับ ขณะที่เล่นสั้นๆในวันนะครับ ยังคงมองว่าถ้าทะลุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ค่อยตามซื้อ แต่ปัจจุบันนะครับขายลุ้นเก็งกำไรสั้นๆลงมาก่อน ย่อลงมาแถว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ค่อยซื้อคืนครับ พบกันใหม่ช่วงหน้า สวัสดีครับ